ให้ความเท่าเทียมสอนไปสักพักหนึ่งเบอร์หมดไอ้เหี้ย
ไปโดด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 
เดี๋ยว
โดดเลย
ลงเกาะลงเกาะลงเกาะ
ไหน โอเคไป
ใครมันเปลือยกายมาวะ
ลง ลงเกาะเลยกัน ปรากฏเกาะสองที่เหี้ย
ยากนะคนจะลงเกาะ
ไปเกาะนู้นนะ
ไม่มีหรอก ของมันน้อยอยู่ นู่นกูว่าของฟูฟูอยู่ตรงนู้นอะ
อิมบาร่านน
ไม่มึงเห็นไอ้แท่นกลางทะเลปะ
ไม่มีของอันนั้นอะ
ไปทำไมเหี้ย
เคยลงแล้วเหรอ
ไปทำอะไรก่อนตรงนู้นเนี่ย
เคยแล้ว
อีกคนมันมาแล้ววะ
ไม่มีไม่มีอ๋ออีกคนมามามาตามกูเป็นลูกนกกันเนี่ย
แม่งเปลือยมาเลยสัตว์
เปื่อย เขาเรียกคำว่า flash ทางตัวอย่างเยบอยู่
ครับ คาร์เบอร์แฟกมันต้องชื่อแต่งตัวแบบกูดิวะ
อันนั้นอันนั้นไอ้เหี้ยพางชุดวันเกิด
เหลือจะเชื่อ
เออคำนั้นแหละที่กูจะพูด
จริงๆถ้า PUBG มันสามารถถอดชุดได้หมดอะเฟี้ยวกว่านี้อีก
ไม่เฟี้ยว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  เกมมันจะ
ทำไมอะ
เกมมันจะโดดไปสิบแปดบวกทันทีไง
คิดมากอะ
กูไม่ได้คิดมากกูกูพูดจริง
จะไปสิบแปดบวกได้ไง
อ่า กฎหมายเพื่อน <laughs> สิ่งที่กูพูดมาคือกฎหมายอ่ะ
คนละหลังนะเว้ยของมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัด
วงวงอย่างเหี้ยเลย
ไม่ใช่แถวเราแน่นอนนะวงอะกูรู้เลยพูดอย่างเงี้ย
นู่น วงนู่น
อย่าไปคิดมากดิปุ่น เออต้องคิดอะไรเหี้ย
เรือปะ <laughs> อย่าคิดมากคุณ ดูวงก่อนไอ้สัส
หายครับกูได้กระเป๋าแล้วกูหาเรือเลยดีกว่ากูรีบเลยดีกว่า
เออ
ไม่มีครับกูไม่มีกระเป๋าด้วยประเด็นอะ
เหี้ย น่าน่าจะมาลงกับกูคนหนึ่ง
ก็ ตรงมันเกาะกูเป็นลูกนกนึกออกใช่ปะกูก็ต้องมาขับลงตรงนี้ละต้องไปในปันน่ะบินไปฝั่งนู้น
กู กูบินไม่ถึงเว้ย
ก็มึงเกาะกูเป็นลูกนกก่อนอย่างนี้ไง
ไหนลอง เจ๊กเจ๊กสิ
ลูกนกไอสัตว์
เอาลูกน้อง
ไปหาเรือดิ ตายวงเอาได้นะเนี่ย
เออ โอ้ย เอ็ม สองสี่เก้าบ้าไปแล้ว
เฮียเดี๋ยวค่อยไปหากระเป๋าแล้วกันกูวิ่งหาเรือกันตอนนี้
เออ
ที่ปันกูอาจจะมีข่าวดีให้มึงได้เลยนะปุนเช็คเรือแถวบ้านมึงด่วนๆเลย
ไม่มีข้างหน้าไม่มีครับผมกูดูแล้ว
นี่แหละข่าวดีว่าเราน่าจะตายหาวงกันหมดอะ
ไอ้ตายวงแน่สัตว์เอ้ย
ไม่เราเราตรงเนี้ยมันมีรถตรงนั้นมีรถถ้ามึงจะถ้ามึงจะข้ามมึงก็รีบข้ามเลย
มีอะไรให้กูไหมสัตว์
ในเกาะมันมีเรือร้อยนี่เหี้ยเรืออยู่ไหนวะ
แล้วถ้าเกิดมันไม่มีอะกบ
ไม่มีก็ว่ายน้ำไป
รอบก่อน รอบก่อนมีแค่เจ็ตสกีป่ะ
ใช่ ก็ว่าก็มีแค่เจ็ตสกี ไม่มีก็แค่ว่ายน้ำไว้เพื่อนว่ายน้ำไปตรงนี้มันใกล้นิดเดียวหรือก็นั่งรถอ้อมขึ้นข้างบน
กูไม่หาละของไอ้เหี้ย
วิ่งก่อนเลยนะตอนนี้
ขอกระเป๋าสักใบก็ยังดีเฮียจังหวะเนี้ย ฮะ
มีปืนแต่ไม่ได้ยิงก็เท่านั้นไอ้สัตว์
ไอ้แค่แมปใหม่เขาเป็นนี่เลยว่ะไอ้อะไรวะ มีกล่องแบบเหลืองแสง
ไอสัตว์ ปันครับว่ายน้ำปันเร็ว
เออ ว่ายไปทางไอ้ปุนใช่ไหม
ไม่ ว่ายขึ้นฝั่งนี้
มีฝั่งนู้นแหละ
ว่ายขึ้นตรงนี้เลย
เออ
ไม่มีใช่ไหม
ว่าย
ไม่มีไม่มีไม่มี
ว่ายก่อนแล้ว
เฮียจัดเลย ไอ้เขียวไอ้เขียวไอ้เขียว
ช่างแม่งไอ้เหี้ยไอ้เขียวอ่ะ
ปรากฏไอ้เขียวได้เรือมา
เชี่ยกูพยายามหาเรือพายอยู่นะ
โอเค
หาแผนสำรองอยู่
ยาน้ำโอเคพร้อม ซิลปฏิบัติ
ไอ้เฮียเรือมันยังไม่มีจริงเหรอวะ
ไปเลยมึง
บ้าบอเนี่ย
เฮียอันนี้กูช็อตจริง
เฮ้ยจะไม่มีเรือเลยกูเลยเหรอ
streamline ไปเลยสัตว์ วงแรก อีกสี่สิบวิโอเค
โอเคยามีอยู่ ไอ้เหี้ยวนรอบเกาะแล้วยังไม่มีเลยเดี๋ยวปุ่น
บนคุยอะไรเหี้ย
บอกบอกภาคหัวลงเฮียเลย
กดอะไรพูดวะ
ไม่รู้ไปแล้ว
อยากคุยด้วยไอ้สัตว์ ชิงโชงเฉากะ
เฉาเฉาเอ่อหลินปิงหุยหุย
นั่นนั่นช่วงช่วงไอ้สัตว์เฉาเฉาเหี้ยเลยล่ะ ไอ้ที่ไม่มีเรือจริงเหรอ ไอ้ปุ่นมึงไม่ได้เรือเลยเหรอ
ว่าย เฮีย
ไอ้เขียวยังไม่ออกตัวไอ้เขียวยังไม่ออกตัว
เขียวช้าไอ้เขียวช้า
เดี๋ยวรู้เลยไอ้สัตว์ ไอ้กบข้างบนฝั่งมีคนไอ้เหี้ย วิ่งอยู่นู่นไอ้สัตว์ ทิศเอ็นน่ะ
มาร์ค
มันสอยแม่งดิ ไหนวะมาร์คเหรอ
คนปะวะคนแหละ
มาร์คเหรอ
ทิศเอ็นมึงกับทิศเอ็นกูไม่เท่ากันไอ้สัตว์
เออ สามร้อยสี่ห้าไอ้เหี้ยวิ่งมาทางวิ่งมาวิ่งอ้อมเขาอยู่น่ะวิ่งเร็วจังอะ
อ๋อ มันก็ปล่อยมันไปอ้อมเขาอันนั้นน่ะเขาหนีเมืองกันมา
โอ้ยสัตว์เอ้ย ไหวปะวะเนี่ยกู
เขาไม่เห็นมึงปันเขาไม่เห็นมึงท่องไว้เขาไม่เห็นมึง
ไม่แล้วเราจะขับรถ เอารถจากไหนวะไปว่าข้างบนแม่งก็ไม่มีรถไงปูนกบี
ม อ้อมเขาบนหัวมึงใช่ไหมฝั่งทิศเอ็นจากของมึงถูกปะ
เออ เอ็น เอ็น อี อ่ะ
เออแต่รถอะมันอยู่ตรงเนี้ย
สามที่สามสิบ
รถมันอยู่ตรงนี้
ไม่โอกาสเราซัดกับคนอะเยอะละ
รถอยู่ตรงหน้ากูเลยนะ
แถวๆนั้นมีอยู่สองคันปุน
บนนี้น่าจะมีคนวะไอ้เหี้ย กูเคลียร์บ้านก่อนเลย
ปันปันตรงนั้นไม่มีปันกูเช็คแล้ว
มีร่องรอยเปิดไปแล้วนะ
อืมแต่กูไม่เห็นคนเลยนะตั้งแต่ก่อนก่อนว่ายมา
ปุ๊บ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 
ระวังไว้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแบบอย่าประมาท
เออประมาณ
ชีวิตบนอยู่เดินอยู่บนความไม่ประมาท
ไอ้เขียวเร็วไอ้เขียว
แม่งมีขากบเหรอไอ้เหี้ย <laughs> ว่ายตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
ปันกระเป๋า มียัง
ได้แล้วได้แล้วพร้อมแล้ว
แต่หน้ามึงไปรถป่ะปุ่นไอ้เขียวปุ่นยังว่ายไม่ถึงเลย
ไม่ถึง เกาะกูไกล วงผีไปแล้ว
โกรยโกซีมีรู้จักเปล่า
นี่
เฮียจะกดชิปรัวๆจะว่ายเร็วขึ้นหรอวะ
ไม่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  มึงขึ้นมาบนผิวน้ำมาว่ายเร็วสุด
ขึ้นอยู่น้ำเลย
อ้าวงบีบตูดมาแล้ว
โอ้ชิต ไอ้กบรถอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
โอ้ย
กูวิ่งไปทางรถอยู่เนี่ย
รถอยู่ไหนวะ กูโอลิมปิกไอ้เนี่ยสัตว์ โอลิมเปียด
ว่าไอ้ปุ่นล่วงวงแน่เลย
ไม่รู้ว่าถึงฝั่งแล้วเนี่ย
อ๋อถึงฟังแล้ว
ไอ้ปุ่น
ยากูเต็มกระสอบไอ้สัตว์
เรืออยู่นี่ไงปุ่น
เหี้ยเอ้ย
เรือไม่ได้ช่วยเฮียอะไรอยู่แล้วไอ้สัตว์
จริงๆ ก็ไม่ได้ช่วยแล้วจังหวะนี้
ไม่ช่วยเหี้ยอะไรถ้ามันแบบออกซ้ายเลยยังพอแบบนั่งเรือไปได้ ไอ้เหี้ยนี่โอ้กลางเกาะ บ้าบอที่สุด เจ็บจี๊ด
ตายตายเฮียตายวงแน่ไอ้สัตว์
โอ้ยมึงก็เวอร์เกินในปัน
มี painkiller อยู่ห้าอัน
ยางไม่มีหรือไงไอ้สัตว์
ตรงนี้ไม่มีรถครับผมครับผม
อ่า ฟัก
ตรงนี้มีเป่าสาม
ฟักชิดแล้วไอ้
แต่กูไม่ได้ต้องการ
มึงมึงหยิบเป่าสามมาก่อนใส่ยงใส่ยามาไงปัน
วิ่งไปตามถนนเดี๋ยวแม่งก็มีรถไอ้เหี้ย
เออเออวิ่งวิ่งไปแถวนี้รถเยอะแถวนี้รถ drop เยอะ
ปรากฏก็เอาไปหมดเลยไอ้สัตว์
บ้า
นั่นแหละ
บักชินบักชินบักชิน
วงหนึ่งวงสองอะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
ก็เจ็บอะไอ้สัตว์
ก็เจ็บแล้วแหละ
ก็ก็ก็ใช่แต่ก็ยังยังยังทนได้ไงแต่ก็
แม่ง <laughs> สุดเลยวงสองเริ่มไปแล้วเพื่อน
ยังไม่สุดวงแรกเลยสัตว์ สุดแล้วเหรอ ยังไม่สุดวงแรกเลย
สุดแล้วไอ้เหี้ย
ก็สุดละ
อีกสิบห้าวิสุดไอ้สัตว์
เออก็อีกตั้งสิบห้าวิ
ก็สุดละ สุดแล้วไอ้สัตว์
นั่นอ่ะเอ้ยอิมปาร่ามีคนลงเหรอ
เฮ้ยรถปะวะหรือซากไอ้กบเจอรถไอ้เหี้ย
ไอ้นั่นซาก
เหรอ
ลายที่มึงวิ่งกูวิ่งผ่านมาแล้วมึงวิ่งเฉียงมาเลยปันมึงวิ่งเฉียงขึ้นมาเลย
เฮ้ยมอไซค์มอไซค์มอไซค์
ซากเหรอ
กบกบเราไปเราเอามอไซค์ไปหารถไปรับเพื่อนเอ้ยเพื่อนเราได้รถแล้ว
ว่าไม่ซากนะกบ
มึงมึงเอามอไซค์ไปแล้วไอ้ปันก่อนมึงเอามอไซค์ไปแล้วไอ้ปันก่อนปุน
ไม่ไม่ต้องมารับกูมันไม่ใช่ซากไอ้
เอาไอ้ปันมึงไกลสุดมึงไกลสุดเลย
เอ้ยไม่ใช่ซากเหรอ
เอาเหี้ยอะไร ไอ้ซากควยอะไรไอ้เหี้ยขับอยู่เนี่ย
เอา
เอ้าเฮีย
ไปไป มึงมึงบ้าเปล่าว่าซากเหี้ยอะไรวะ
หรือกูวิ่งไม่เห็นวะ
มึงไปมึงไปไอ้กบมึงไอ้มึงไปไอ้ปันปันมึงรับไอ้กบไปกูขับมอเตอร์ไซค์ไป
ไปไปมากับโดมินิกแล้ว
ไปรีบเข้าวงเลยแต่
ไอ้ปันเดี๋ยวกูขอแวะปั๊มก่อนนะ
ปวดเยี่ยวอ่ะ
เออปวดเยี่ยว
ขึ้นมา
ไป โดมินิก
ว่าไง
มันมีลายเนี้ยถนนเนี้ย
โอ้ยเฮียกูรอดแล้วยัดเป็ด วงแม่งเฮียมาก
ไม่หรอกเราลงเราลงได้ดี
เราเราลงเฮียเอง อย่าไปโทษวงเลยโดมินิกโดมินิกโดมินิกทางตรงๆมึงอย่ามึงอย่าเฉดิโดมินิก
<laughs>
ไอ้ขับลายง่ายกว่ากูเยอะเลย ซ้ายมีคน
ตั้งมันก่อนแล้วกัน ไปก่อนนะ
เออข้ามมาเลยข้ามเลยข้ามเลย ไป
ไปรวมตัว มันแวะไอ้เหี้ยนี้แน่นอนเชื่อกู
ไอ้เฮียแม่งมีรถถังอยู่ในวงไอ้สัตว์
ข้างหน้ามีคนกบโทงต้องซัดแล้วว่ะมันอยู่หลังเพื่อนเราเดี๋ยวเราจะแย่เอา
ให้ขอออกขวาได้นะไอ้ปุ่นไม่อยู่ลายนี้
เอาเหรอ
ไอ้ปันต้นตีนมา ขับไปขับไปขับไปเดี๋ยวกูตายก่อน
กลับมากลับมากลับมา
ปุ๊บนี่มันไม่สำคัญหรอกอะไรอยู่ในห้องเครื่องไอ้เหี้ย
ตอนนี้สำคัญว่ามึงต้องหาที่ปั๊มยาให้กู
มันยิงมึงไหนมันยิงมึงไหน ในบ้านปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปันปันจอดซ้ายนี่ก่อนจันปันปันจอดซ้ายนี่ก่อน
เฮ้ยไม่จอดดิเหี้ยจอดไหมอะ
ได้ยิน มึงเห็นเนี่ยเลือดกูไหมเนี่ย
เห็นไอ้สัตว์มึงเห็นเลือดกูเปล่ากูน้อยกว่ามึงเยอะ
มึงไม่ปั๊มไอ้
ค่อยปั๊มค่อยว่ากันหนีก่อน
มันมันไม่ได้ตามมาแล้วปันอย่างแรกอ่ะ
มาแล้วไอ้สัตว์เอาเหี้ยกบ บังก่อน
ล้มหนึ่งไอ้สัตว์
ขึ้นไปแปะตรงนี้จบขึ้นไปแปะตรงนี้จบ
เออตรงนี้แหละปลอดภัย
จอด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 เลยจอดเลยจอดเลยจอดเลย
รถตามมา
มันมีส้นตีนแล้ว
ฝากรับด้วย
เชียตี้นี่ว่าไปเลยเหี้ย
เพื่อนเรามอไซค์
ไอ้นี่เสียงรถยนต์
เสียงรถยนต์ตรงม้ากูตรงม้ากูตรงม้ากู
เฮ้ย
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยตรงนี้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 เดี๋ยวกูยิงให้ยิงนอกให้
เหี้ยเอ้ย กบเปิดประตูบ้านให้หน่อย
ตรงนั้นตรงนั้นมันขับลงไปมันขับลงไป เดี๋ยวกูยิง support ให้มึงให้
เข้าวงมาปุนเข้าวงมามันไปแล้วปุน
มันขับมันเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถขึ้นมา ชีวงแรงตัดเลย เสียงแม่งฉุนเฉียวแต่ ไอ้เหี้ยคาวงแบบไม่มีเลือด
ผลคุยเลย
กดไปว่า
กบมียาปะตอบยาหน่อย เอาพันท้ายปะ กบมียาปะ
วางให้แล้วนั่นน่ะเพื่อน
ไหนวะ
เน็ตคิดตนะ
ไอ้เหี้ยหนึ่ง assist เฉย
เม็ดคิด
ตรงนี้มาตรงนี้มาขึ้นมาตรงนี้มาตรงนี้มาระวัง
หาเม็ดคิดก่อนไอ้เหี้ย
เพื่อนมีกระสุนเขียวเหลือปะ กระสุนเขียวหมดหมดเกลี้ยงเลย โบกมาสี่ร้อยนัดหมดแล้ว เขาหน้ามีอยู่
กดเรามาอยู่แหละ
ตรงนั้นแหละแม่งขับเลย รูดแม่งไปนิดหน่อยเมื่อกี้แม่งไม่ตายแต่ อยู่นู่น
ไม่มีกระสุนเขียวแล้วแถวเนี้ยปุน
เข้าวงก่อน
ไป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 เข้าวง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 
เดี๋ยวเหลือเจ็ดสิบสามนัดกับ ยี่สิบนัดเหลือร้อยนัดโอเค
ไอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึง งบงูมึงเอากูมาบังกระสุนน้ำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ ข้างบนเซิง
โอ้ยเฮีย นัดเดียวจอดเลยเหรอ
เอ็มมัน เอ็มยี่สิบสี่เข้ากระบาลอันนั้นอะ
ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว อยู่นี่มันอยู่ตรง mark เลย โอ้ นอน
ไม่นะมันฆ่าเพื่อนเราปัน
อยู่เนินเนี่ย
ไอ้เหี้ย ว่างั้นงี้เลยตัวเองยังเอาไม่รอดเลยแต่ตอนนี้
อย่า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 
เออเนี่ยวิ่งหายุงหายาหาหมวกใหม่เกาะใหม่อยู่เนี่ย เอออย่างน้อยได้หมวกใหม่เว้ย โอเค
แดงโอเค ยิงใครวะ
ไม่รู้แม่ง
อ๋ออยู่ฝั่งนู้น
กบหลัง
ดูแล้วกูจะขึ้นไปรับหลังอยู่นะ
มาร์กว่ะตี้
โอ้มึงก็
หน้ามือกบหัวมึงเลย ด้านขวามีคนนะระวังนะขวาใกล้ข้างหน้าเลยระวัง นิดเดียว
โอ้โหเด้ง
ยังยังยังกูยังอยู่ดี
เด้ง เด้งนะด้วยเพื่อนกู
เนยน่ะคานอยู่น่ะ ข้างหน้าน่ะข้างหน้ามันตีเลยแหละ สวยเลยเพื่อน ฟรีฟรีเพื่อนฟรีฟรี กดได้
โอ้โห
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 เออมึงคมจริงกูยอม
หันมา หันมาปุ๊บ
กูยอมมึงคมกว่า ไอ้เหี้ยถ้าช็อตแรกโดนมันก็จบแล้วไงนึกออกครับช็อตแรกโดน
ช็อตแรกโดนก็จบแล้วใช่
ช็อตแรก
ช่วยมึงไงดีวะกบ
เดี๋ยวกูคาลงมาเรื่อยๆได้เพื่อน
ไม่ได้
กู
ไอ้จากเข้าวงอยู่แต่แต่ยักษ์แต่ระวังไว้อะแม่ง
อยู่ในวงอยู่ในวง
แม่งคมใช่ไหม
ผมผมจัดเลย ไอ้กบไอ้กบยิงไปหมดแม็กแม่งหันกลับไปกบสองนัดตายอ่ะ
กู กูควร กูควรพกวิ่งขึ้นไปช่วยกบดีกว่า
โอ้ ชิโช
เฮียมันรอมันรอซ้ำปะวะ
หาหาหาปุ่มแล้ว
ยิง airdrop ตรงนั้นด้วย
จะมาก็มาปันมึงจะมาก็มามึงอย่าเพิ่งยิง ถ้ามามึงก็มาเงียบๆดิวะ
เพื่อนเราปะทะอยู่อะ
Input mode mute chat control M
กบนิ่งๆเลยช่างแม่งแล้ว
เป็นระเบิดตู้มในฮานะไอสัตว์
คอนเทนต์คอนเทนต์คอนใจ
ตรง
มียาปะ มียาติดตัวไหม
มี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 
ช่างมันวิ่งก่อนวิ่งก่อน cover
ไม่ไม่ไม่มึงลงมึงลงมึงลงเนียนอยู่เนียนอยู่เนียนอยู่
วิ่ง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 
อื
สวย
ม
ไอ้เหี้ยสึกไม่ใช่กู
สวยสวย เจ็ดเป็ดนี่คมอยู่ ลงมาเอาเกาะเอาหมวกไหม
เด้งลงมาหามึงอะ เด้งลงมาหามึงแน่
เหี้ย
มาหามึงจริงด้วยไอ้เหี้ย เด้งลงมาหามึงจริงด้วย รถเหี้ยเลยเนี่ย
รถไล่รถไล่รถไล่
มีคนอยู่รถเป็นไม่มี
มีดิ
รถเปล่ารถเปล่า
รถเปล่ารถไล่รถไล่เฉยๆรถไล่ จังหวะเนี้ย สิ่งที่กูควรทำรู้ไหมคืออะไร
เออ
หาหมวกไอสัตว์ แม่งให้สองนัดเข้าหัวสองนัดกูเหลือจะเชื่อ
กบลงมาแล้วใช่ปะกบ
ผมมีแล้ว
ลงมาแล้ว
ตรงกูมีหมวกใหม่ตรงกูมีหมวกใหม่
กูได้กูได้แล้ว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 
มาหมวกหนึ่งเหมือนกัน ในเขาเคาะอยู่บนแล้ว
กูกูหมวกสองกูหมวกสอง
สไลด์เป็นงานสัสๆเมื่อกี้
กูวาง ซี โฟ บ้านแรกดีกว่าเฮีย
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ต้องปันไม่ต้องปันไม่ต้อง มันไม่ลงมาข้างบนมันเล่นได้ ขึ้นอยู่กับวงแล้วเอ้ยแต่ฝั่งนู้นมีหนึ่งหนึ่งตี้นะ
ขวาขวามีอีกไหมเออสามขวาจบด้วย
มีมี
อะไรหน้าไปเนี่ย อืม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 หลบด่วน
โอ้ยพวกมึงเลิกคมกันสักแป๊บหนึ่งได้ไหมกูขอ กูขอให้กูได้เฉิดบ้างเถอะไอ้
เล่นไปเล่นม้าต่อดีกว่า
อุ้ยไอ้เหี้ย
กูไล่ขวาให้หมดก่อนดีกว่า เออมึงยิงได้ยิงไป
ตัวไล่สัตว์ กบดูควายอยู่ใช่ไหม
กูไล่เช็คขวาให้หมดอยู่เนี่ยว่าแบบ ไอ้เหี้ยบอกให้เลิกคมไอ้สัตว์ ตอนนี้กูปลอดภัยชัวร์ๆแล้ว
โดนเข้าหัวเว้ย
สวยสัสสัส ไอ้เหี้ยนี่ยิงนกมาสองตัวละ
ไอ้เหี้ยเนี่ยแม่น ตีเราอะ โอ้โห ไอ้เหี้ย
มันเคาะกูอยู่ไอ้ตัวนั้นอะ
ขอ
ปัญหาก็คือมันก็ล้มเรื่อยๆอะถ้าอย่างเงี้ยมีตีมาปิด
โอ้โห
สามสองมีโอกาสสูง
มันบุกว่ะ
ไม่มันมันหลำสามมาสองไงคนได้เปรียบ
ระวังนะอนาคิน
แลกกันไปสัตว์แลกกันไป
ไหนวะกบ
โดนกู ให้กูได้เฉิดบ้าง
เฮ้ยสวยครับ บนด้านซ้ายอะโดน
เหลือตัวเดียวแล้วเหลือตัวเดียวแล้วเหลือตัวเดียวแล้ว
บนนั่นแหละ เฮ้ย
อยู่ตรงไหนวะ
อยู่ข้างบนนั่นแหละใกล้แล้วใกล้โดนใกล้ตายแล้ว
กดไปช่วยมันก่อนได้ไหมเดี๋ยวกูกดให้
ไก่